สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Armlekato นะครับผม ซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับมาม่าเกาหลีนะครับผม เห็นหลายๆช่องแล้วเขารีวิวทั้งมาม่าเกาหลี ล่าสุดจะเป็นมาม่าเลยนะ มาเลเซีย จริงๆแล้วผมไม่น่าจะกินได้นะ ก็เลยเอามาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองมาให้จะมาลองกินกันดู แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มารีวิวมาม่าเกาหลีสีแดงหรือคูณสองอันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาหา ห้า อย่างนะครับสำหรับการลดความเผ็ดนะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่กินเผ็ดนะฮะ แต่ว่าจะวันนี้จะลองกินดูนะฮะ แล้วก็เราวันนี้เราเตรียมวัตถุดิบในการลดความเผ็ดของเรามาแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะ น่าจะเป็นน้ำตาล อันนี้น่าจะลดความเผ็ดได้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ อันนี้ก็ไปค้นค้นเอามานะครับ ว่าเห็นมีคนบอกเอาไปอมกับน้ำนะ แล้วมันจะลดความเผ็ด ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่า นมจืดนะฮะเขาบอกว่าอมแล้วบ้วนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มันจะช่วยลดความเผ็ด อีกอันนึงกินขนมปังนะครับ แล้วก็มีอีโนว่ะ อีโนก็มา อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายมะม่วงสุก มะม่วงสุกนี่ผมชอบกินแต่ไม่รู้มันจะลดความเผ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวจะขอไปต้มก่อน แล้วเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่ามันจะช่วยลดความเผ็ดได้จริงๆไหม
A few moments later.
โอเคครับผม หลังจากที่เราต้มมาม่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องปรุงกันนะครับ โอ้โหคิดดูสีดิ สีแดงมาก หอมดีนะ เราจะใส่ทั้งหมดสามซองเลย เพราะเราต้มไปทั้งหมดสามซอง
วนหน่อยแต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะกลิ่นมันหอมเหมือนพริกเกาหลีป่ะเออเหมือนพริกเกาหลีแล้วก็มีกลิ่นหวานๆหน่อยอ่ะเออมันจะเผ็ดจริงเหรอวะเห็นเขาเขียนว่าคูณสองจะคูณสองจริงๆไหมอะ
โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราคนก่อน เออมันต้องใส่สาหร่ายด้วยเนาะ แต่เดี๋ยวผมขอคนนี้ก่อนแล้วกัน ให้มันเข้ากัน My God มาแล้วสีเริ่มมาแล้ว สีมาแล้วจ้า ดูจากเนี่ยขอบจานอะดูดิ ป้า <laughs> ที่กินได้ปะวะเนี่ย เรียบร้อย น่าจะเข้ากันแล้วนะ ผมขอใส่นี่ก่อน ไอตัวสาหร่ายเนี่ย เพิ่มความหอมของสาหร่ายไปหน่อย บอกจริงนะ อันเนี้ยยังไม่เคยกินนะ เคยกินแต่ไอสีดำที่มันเป็นเป็นธรรมดา ก็โคตรพ่อโคตรแม่เผ็ดแล้วนะนั่นอะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทดลองเลยนะครับ คือนม พอเรากินเสร็จแล้วเราก็จะลองชิมดู เอ้ยลองลองอมอมด้วยกินด้วยได้ไหมอ่ะดูครับว่าจะหายเผ็ดจริงๆไหมครับผม เผ็ด โอ้ my god โอ้ โอ้ย ไม่มีคำว่า acting ครับจังหวะนี้ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยมาวัดแล้วกันนะครับ <laughs> อันไหนมาช่วยความเผ็ดระดับขนาดไหน เดี๋ยวขอลองกินต่ออีกทีหนึ่ง อืม เขื่อแตกเลยอะ พอแล้วได้ปะ <laughs> มันทรมานตัวเองทำไมวะเนี่ย สู้ๆ อ่า อันที่สองเป็นน้ำตาลนะฮะ ไม่กอด เราจะยังไม่กินน้ำนะทีมงานครับขอช้อนหน่อยฮะ <laughs> น้ำตาจะไหล กินน้ำตาลนะ เฮ้ยมันจะช่วยนะ น้ำตาลโอเคนะ ไม่ไหวแล้วขอกินน้ำหน่อย อืม สุดยอดโอเคครับ ต่อไป นมแล้วนะครับน้ำตาลแล้ว ต่อไปอะไรอ่ะ เอากินไอ้เหี้ยลืม <laughs> อย่างสองเป็นมะม่วง เป็นมะม่วงสุกนะครับ โอ้ยเหี้ยลูกโอ้ยเหี้ยลูกโอ้ยเหี้ยลูก อืม ว่ามะม่วงเสียป่าวะ อืม เฮ้ย เฮ้ยมะม่วงเอ้ยได้อยู่นะ มันมีความเปรี้ยวอ่ะ เออโอเคนะ แต่พอหยุดกินก็ไม่ไหว โอเคครับต่อสู้ เออ พอยัง มันเหมือนมันเคี้ยวไม่ลงอ่ะมันเผ็ดจัดอ่ะ อย่างที่สามเอ้ยอย่างที่สี่ ขนมปังครับผม ดูครับ ขนมปังจะช่วยไหม ขนมปังยังไม่ช่วยเลย อ๋อ ก็ไม่ช่วยเท่าไหร่นะอันเนี้ย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินอะ เคยกินอะไรแล้วมันเหนื่อยไหม <laughs> ตอนนี้เป็นอยู่ กินแล้วรู้สึกเหนื่อยแบบกูทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอเค ต่อไปเลยครับ เหมือนมันกลืนไม่ลงอ่ะมันเผ็ดจนมันกลืนไม่ลงอ่ะ เพราะว่าผมยอมใจคนที่กินสีดำเลยอ่ะ อืม สุดยอดครับ มึงทำมาให้ใครกินวะเนี่ย อย่างสุดท้าย อีโนครับผม กินไงเนี่ยฉีกเลย อ้าวอ้าว อืม แต่อีโนช่วยได้นะ อีโนช่วยได้นะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเคนะก็ครบเรียบร้อยแล้วครับกับห้าอย่างพิชิตความเผ็ดนะครับผมเดี๋ยวมาให้คะแนนกันนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยช่วยได้ขนาดไหนนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จกันไปเรียบร้อยนะครับกับห้า ห้าอย่างเอาชีวิตรอดจากความเผ็ดนะครับซึ่งตอนนี้ก็มาถึงการจัดลำดับแล้วนะครับว่าอันไหนมันช่วยได้มากน้อยกว่ากันนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะขอเสนอก่อนเลยก็คืออันที่ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมน่าจะเป็นขนมปังนะครับผมซึ่งกินไปแล้วก็ไม่ไม่มีความที่แบบว่าทำให้เราหายเผ็ดเลย ซึ่งผมก็เลยจัดอันดับไว้วันที่ห้านะครับสำหรับใครที่จะกินมาม่าเผ็ดๆนะครับแนะนำขนมปังไม่ต้องครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ช่วยอะไรเลยครับผม ส่วนถัดมานะครับลองจากล่างสุดนะครับที่ยังมีความที่ทำให้เราหายเผ็ดไปชั่วขณะนิดๆนะครับผมเป็นมะม่วงนะครับผมคือตอนกินไปมะม่วงมันคงค่อนข้างฉ่ำนะครับแล้วมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราแบบเออหายเผ็ดไปนิดนึงแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับผมมะม่วงก็แต่มันอันนี้เป็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็จะจัดอันดับไปวันที่สี่นะครับผมต่อมาอันที่สามนะครับดีอันเนี้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับนมจืดนะครับต้องเป็นนมจืดด้วยนะคือนมหวานผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงแต่ผมลองนมจืดนะฮะกินเข้าไปก็อมๆเอ้ยมันก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะก็ถือว่าโอเคนะ ก็หายเผ็ดสักพักนึงแต่ถ้าหยุดหยุดอมเมื่อไหร่ปุ๊บก็กลับมาเผ็ดเหมือนเดิมนะครับแต่ถือว่าก็ยังโอเคผมจะจะอันดับให้เป็นที่สามนะครับสำหรับ พิชิตความเผ็ดนะฮะ ต่อมาครับอันที่สองครับผมน้ำตาลเลยครับอันนี้ เยี่ยมเลยครับผม อมไปแล้วมันมันมีความละลายของน้ำตาลนะครับ มันเลยทำให้เราแบบมันผสมกับ น้ำลายนะครับ ก็เลยทำให้เราหายเผ็ดไปค่อนข้างเยอะเลยได้ช่วยได้เยอะอันนี้ อันนี้ถือว่าผมชอบเลยนะครับ ผมจัดอันดับให้น้ำตาลเป็นอันดับที่สองนะครับ กับการเอาชีวิตรอดจากความเผ็ดนะครับผม ต่อมาอันสุดท้ายเลยผมให้ อีโนเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับผม เพราะว่า พอกินเข้าไปกินกับน้ำเฮ้ยมันหายเผ็ดค่อนข้างนานเลยนะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ โอเคเลยอะ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมกินไปคือผมกรอกปาก มันก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะทุกคนอาจจะเทใส่น้ำแล้วก็ ดื่มเข้าไปก็น่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ซึ่งวันนี้จัดลำดับเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับการเอาชีวิตรอดจากความเผ็ดนะครับผม ยังไงฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Armlekato ด้วยนะครับ ซึ่งครั้งต่อไปเราจะมาทำอะไรกันต่อ หรือจะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังไงฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบ๊ายบายกันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย